ที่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  หอประชุม
กล่าวเปิด กิจกรรมพิธีในวันนี้คณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนครับและเราก็ยังได้รับเกียรติจาก
คนเพื่อต้อนรับทุกท่านในวันนี้ครับ ก่อนหน้านี้พวกเราได้เคยไปเยี่ยมเยียนท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการที่กระทรวงศึกษาธิการมาแล้วครั้งหนึ่ง และมีผู้แทนมหาวิทยาลัย สถานประกอบการ หน่วยงานภาครัฐและเอกชนต่างๆ ทั้งในระดับชาติและนานาชาติอย่างแข็งแกร่ง กระผมขอต้อนรับทุกท่านและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานทั้งสองจะแน่นแฟ้น ร่วมมือกันพัฒนาทรัพยากรบุคคลในประเทศให้ก้าวหน้าต่อไป หากกิจกรรมในวันนี้ยังไม่สมบูรณ์หรือ
การศึกษา ท่านอธิการ ท่านรองอธิการ ท่านผู้บริหาร ก็เป็นเรื่องความร่วมมือจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นองค์การ
ตรงนี้ เบี้ย ให้เกิดบรรยากาศบรรยากาศที่ง่ายๆเป็น ที่ว่ามีฝากแฟนๆ เป็น
แฟน
ของความว่าไปทำท่าลงนามแล้วก้มหน้ามองที่ เอ็ม โอ ยู นะครับ เป็นท่าจรดปากกา นะครับเชิญท่านลงนาม นะครับผู้แทนจากสภาการศึกษาครับแล้วก็สถาบันคอมมิวนิตี้วิชาชีพครับเชิญสองท่านซ้ายขวาครับท่าน ครับเป็นภาพต่อท่านนครนายก การอย่างไรและมีแนวโน้มในอนาคตเป็นอย่างไรนะครับจะขอเรียนเชิญท่านแรกครับท่านดรสมใจ
นายกสภา มหาวิทยาลัย เทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรี ท่านวีรศักดิ์ วงศ์สมบัติ ถือว่าเป็นบุคคลที่สำคัญมาก ในการท่าน กิจกรรม ที่ทางสช.มวลประสบการณ์ที่เขามีอยู่ในครอบครัวของเขามาเชื่อมโยงกับหลักและทฤษฎีที่เราสอนอยู่ในมหาวิทยาลัย อย่างมทรธัญบุรีเราจะ ที่มีอยู่วันนี้ผมชื่นชมท่านอธิการบดีว่าอนาคตมหาวิทยาลัยถ้าคุณไม่หาอาศัยนี้ เจ๊งครับ
พิธีกรเนาะว่าจริงๆสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพท่านให้เกียรติเรามากนะคะในการบอกว่าเราเป็นหน่วยงานสนับสนุนเนี่ยเขาจะมีเครดิตอะไรที่จะไปบอกว่าเขามีความเชี่ยวชาญมีการยอมรับความสามารถอย่างเป็นระบบนะคะนั่นคือหัวใจเป็นจุดแรกเหล่านี้เมื่อเราจะนำมาสู่การพัฒนากำลังคนเนี่ย ความต้องการของผู้ประกอบการที่เขาต้องการคนแบบนี้สเปคแบบนี้เนี่ย แล้วเมื่อเราส่งต่อให้กับภาคธุรกิจเนี่ยเราก็มุ่งเน้นกับการทำมาตรฐานอาชีพต้องกราบขอบพระคุณนะคะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีหกปีแรกๆที่เรานะคะก็ได้ผลิตมา แต่สุดท้ายแล้วค่ะมาตรฐานอาชีพเนี่ยมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นมันเป็นเหมือนกับต้นน้ำที่จะบอกว่าเรารู้แล้วว่าผู้ประกอบการเนี่ยต้องการคนทำงานแบบ
จากโครงการนี้นะครับ ที่ท่านนายกสภานะครับได้พามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีได้พบกับท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะครับแล้วก็ได้พบกับ ทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับแล้วก็เราได้นำเสนอในเรื่องของ Lifelong Learning หรือการ ศึกษาในตลอดชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของ Credit Bank หรือธนาคารหน่วยกิตซึ่งจะเป็นโอกาสดีนะครับที่จะขยายผลร่วมมือกันนะครับในการที่จะพัฒนาบุคลากรของประเทศนะครับให้มีสมรรถนะ และก็มีคุณวุฒินะครับที่สูงขึ้นนะครับจึงเป็นที่มาของการลงนามความร่วมมือด้วยกันในวันนี้โดยที่ก็จะร่วมมือกันทั้งกับสภาการศึกษาและก็สถาบันคุณวุฒิวิชาชีพด้วยครับถือว่าเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอันนี้นอกเหนือจากการเรียนในระบบปกติแล้วนะครับยังมีบุคลากรที่มีความต้องการที่จะพัฒนาการศึกษานะครับแล้วก็พัฒนาความรู้รวมทั้งประสบการณ์ทางด้านวิชาชีพนะครับเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมากเลยนะครับรวมทั้งการที่จะได้เรียนรู้อย่างไม่จำกัดช่วงอายุของคนครับครับเป็นการยกระดับการศึกษาร่วมกันนะครับระหว่างมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีและสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนนะครับซึ่งมีโรงเรียนอยู่ในสังกัดจำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มีบุคลากรของประเทศนะครับที่เรียนอยู่จำนวนมากเป็นการเปิดโอกาสให้เขาเนี่ยได้สามารถที่จะขยายการศึกษานะครับแล้วก็เพิ่มพูนความรู้เพิ่มความสามารถที่จะมาช่วยกันพัฒนาประเทศ
แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะวัตถุประสงค์ในการลงนามในครั้งนี้เราต้องการที่จะพัฒนาร่วมกัน ทั้งด้านหลักสูตรทั้งด้านการเรียนการสอนทั้งด้านการบริหารจัดการเพื่อให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียนจริงๆเพราะผู้เรียนเนี่ยก็ต้องการทั้งด้านด้านทักษะด้านความรู้อะไรต่างๆนะครับเพื่อไปประกอบอาชีพเพราะ เมื่อเขาจบทางทางทางการศึกษาเอกชนเนี่ยในเอกชนไปแล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะไปสอบจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพนะหรือว่าจะ เทียบไปเทียบกับเพื่อจะเข้าเรียนต่อในมหาลัยต่างๆเนี่ยได้อีกในโอกาสต่อไป
คือในในส่วนกลางคือผมอยู่กระทรวงศึกษาธิการประการที่หนึ่งต้องขอบคุณทางมทรขอบคุณทางสช และขอบคุณทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพซึ่งซึ่งถือว่าเป็นต้นแบบในการขับเคลื่อนเพราะว่าเรา เอ็ม โอ ยู ครั้งนี้เป็นการตอบโจทย์ตอบโจทย์เลยนะฮะว่าคนที่เขาขาดโอกาสคนที่เขาได้โอกาสแล้วเขาได้มีโอกาสและประกันโอกาสให้เขาได้มีโอกาสเอามวลประสบการณ์ หรือเอา ความรู้ที่เขาประกอบอาชีพ มาเทียบและเชื่อมโยงและจะเป็นประโยชน์มาก โดยเฉพาะกลุ่มคนที่เขาไม่มีโอกาสเรียนในวันนั้นเนี่ยแต่เขาประกอบอาชีพสำเร็จ แล้วเอาอาชีพที่เขาทำแล้วมาประเมินสมรรถนะเชื่อมโยงกับคอนเทนต์กับ หลักสูตรที่เรามีเนี่ยผมว่าเป็นเป็นกลไกที่ต้องขอบคุณทางรัฐบาลด้วยขอบคุณทางสถาบันด้วยโดยเฉพาะต้องขอบคุณทางมทรและสชที่ว่าเป็นต้นแบบนะครับว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่าง อย่างดีและในทางที่เป็นประโยชน์ต่อต่อเยาวชนแล้วก็ตอบโจทย์กับบุคคลที่ตื่นรู้และเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาครับ
จริงๆของทางสถาบันคุณวุฒินะคะเราเราไม่ได้ทำหลักสูตรเนาะแต่ว่าเรามีมาตรฐานนะคะที่เป็นมาตรฐานอาชีพที่เป็นเทรนด์ใหม่ๆที่เกิดขึ้นแต่สิ่งที่อยากฝากค่ะเรามีเรื่องของตัวมาตรฐานนะคะเราเรียกว่าเป็นที่มาช่วยสนับสนุนในการทำงานอย่าง Digital Literacy นะคะหรือว่าจะเป็น English Proficiency ซึ่งตรงนี้นะคะจะเป็นตัวที่จะไปทำให้นะคะน้องๆที่จะเข้าสู่โลกของอาชีพหรือว่าผู้พี่ที่ประกอบอาชีพอยู่แล้วเนี่ยนอกจากที่มีความเชี่ยวชาญในงานของอาชีพตัวเองแล้วเนี่ยการใช้ดิจิทัลเพื่อการทำงานหรือว่าการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการสื่อสารในการทำงานเนี่ยค่ะก็จะทำให้เขาเนี่ยเรียกว่าเป็นบุคคลที่มีความแข็งแกร่งในอาชีพมากยิ่งขึ้นนะคะก็ขออนุญาตฝากนะคะแล้วก็เรามีอีกหนึ่งอันนะคะเรียกว่าเป็นตัว e-commerce นะคะอาจจะเหมาะกับน้องๆยุคใหม่เนาะที่อยากที่จะเป็นเรียกว่าผู้ประกอบกิจการนะคะการทำเรียนรู้นะคะในเรื่องของการทำธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะคะก็สามารถที่จะเข้าไปฝึกฝนกันได้นะคะเรามี e-training ของทางสถาบันนะคะซึ่งก็จะเป็นเรียกว่าช่องทางนะคะให้ไปเรียนรู้ในโลกอาชีพก่อนได้นะคะทำ e-training แล้วสามารถที่จะเก็บนะคะหลักฐานที่เราเรียกว่าเป็น e-certificate เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันนะคะว่าทำงานได้มีความสามารถนะคะเข้าใจในโลกของการทำงานแล้วสามารถที่จะนำตัว certificate เหล่านี้ค่ะมาต่อยอดสู่การรับรองคุณวุฒิวิชาชีพในลำดับถัดไปได้ค่ะ
คือผมดีใจนะ <laughs> วันนี้สองหน่วยงานเนี่ยได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันและแถมมีหน่วยสนับสนุนนะไม่ว่าสภาการศึกษาสำนักงานปลัดกระทรวงแล้วก็ทางสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพ ตรงนี้มันต้องใช้เครือข่าย ที่จะช่วยกัน ทางมทรเนี่ยถนัดเลยนะเรามีบุคลากรพร้อมนะ หลายๆส่วนในงานที่ทางสช.ทำอยู่ขาดเหลืออะไรเนี่ยเราก็ช่วยได้ในส่วนปฏิบัติ แต่ที่ที่สำคัญอีกอันเราต้องมีวิจัยนะควบคู่หารูปแบบใหม่ๆ แล้วก็พื้นที่ ของสช.ที่เขาลงไปทำงาน โดยเฉพาะพื้นที่ภาคใต้เนี่ยมันพื้นที่พิเศษจริงๆ อันนี้ต้องศึกษาข้อมูลกันเชิงลึกต่อไปด้วยครับ
ในส่วนของสภาการศึกษานะคะ อยู่ในระหว่างการจัดทำ แนวทางการจัดตั้งหน่วยงานกลาง ธนาคารหน่วยกิตแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนระบบธนาคารหน่วยกิตไปสู่การปฏิบัติ ซึ่งจะทำให้มีระบบที่เป็นระบบชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้คนทุกช่วงวัยเนี่ยสามารถที่จะเรียนที่ไหน และขอสำเร็จการศึกษาที่ไหนก็ได้ค่ะ ระบบการศึกษาปัจจุบันเป็นการที่เราส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตอยู่แล้ว สามารถที่จะเรียนตั้งแต่เล็กตลอดชีวิตสามารถเรียนได้ทุกช่วงวัยค่ะ เครดิตแบงก์ก็คือผู้เรียนและประชาชนค่ะที่ใครสนใจก็สามารถนำผลการเรียนรู้และ ประสบการณ์จากการทำงานหรือว่าการ ประกอบอาชีพมาขอรับการรับรองและเทียบโอนเพื่อสะสมเป็นธนาคารหน่วยกิตในธนาคารหน่วยกิตได้ค่ะ